ไปกินไก่ทอดอร่อยๆที่ร้านโยฮันไก่ทอดยะลา ไก่ทอดเจ้าดัง อร่อยฟิน ราคาเริ่มต้นที่ชิ้นละ 15 บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้ลองมาการพาทุกคนไปกินไก่ทอดร้อนๆกรอบๆหอมกลิ่นเครื่องเทศที่ร้านไก่ทอดชื่อดัง พิกัดร้านนะคะจะอยู่ซีโรรถซอย 4 ให้ขับเข้าซอยประมาณ 300 เมตร ร้านจะอยู่ซ้ายมือตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้ทางร้านนะคะ ขายตั้งแต่ตี 5ไปจนถึง4ทุ่ม ขายทุกวันเลยค่ะ ที่นี่เขามีไก่ทอดให้เลือกหลายส่วนเลยค่ะทุกคน ก็จะมีสะโพก น่อง หน้าอก ปีกไก่ ตับสับก็มีนะคะ หนังไก่ทอดกรอบๆก็มีค่ะ ก็จะมีราคา 20 แล้วก็ 30 บาท หรือจะเป็นไก่สับสูตรเฉพาะของทางร้าน ก็จะมีไก่นครสวรรค์ที่มีรสชาติหวานเค็มค่ะ แล้วก็ไก่กระเทียม รสชาติจะมีความเค็ม แล้วก็หอมกระเทียมค่ะ อันนี้ขายดีมากๆเลยค่ะทุกคน ไก่ทอดที่นี่นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 15 บาท 20 บาท 25 บาท แล้วก็ 30 บาทค่ะ และยังมีข้าวเหนียวข้าวหมกให้ด้วยค่ะทุกคน สั่งพร้อมข้าวเหนียวนะคะ ก็เริ่มต้นที่ 20 บาทค่ะ หรือถ้าสั่งพร้อมข้าวหมกนะคะ ก็เริ่มต้นที่ 25 บาทเท่านั้นค่ะกำเงินแค่ 25 บาทเนี่ยก็ได้กินข้าวหมกแล้วล่ะค่ะทุกคน ที่เราชอบนะคะ คือไก่ทอดที่นี่ก็หอมกลิ่นเครื่องเทศค่ะ ทางร้านนะคะเขามีกากไก่แล้วก็หอมเจียวให้ด้วยค่ะ ทุกคนสามารถขอเพิ่มได้เลย ระหว่างรอนะคะ ก็สามารถขอชิมไก่ได้ด้วยค่ะทุกคน แนะนำเลยค่ะ ใครกำลังอยากกินไก่ทอดอร่อยๆ ถูกและดี ก็ต้องไปลองที่ร้านโยฮันไก่ทอดให้ได้นะคะ ในใครเคยลองละบ้างคอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ